C minor มาจับ นิ้วโป้งนี่สิจ้างจังสี่มัน มือวางให้สวย วางมือ
เป็นหยังเพิ่นอยากเป็นคีย์บอร์ดบ่
อยากเล่น
โอ้ อยากเล่น เอาสอนให้เขา
เนี่ย เอาสามนิ้วนี่ นี่คือคอร์ด C minor ตัวดำหนึ่งตัว
ใช่ไหม
โอ้ย อีมือปุ่มเลยเนาะ นิ้วก้อย นิ้วก้อยลงนี่ บนเสีย เอาลงหมดคือกำกล้วยเด้ มึง
ตะกี้เคยคิดว่าอยากได้ผู้บ่าวที่ว่าเล่นอันนี้คีย์บอร์ดเป็น
โอ้ ก็ได้ละตัว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดอันเล่นเนี่ย แล้วรอหน่อยหนึ่ง เอาเลยละ ไปใกล้ๆ ซองเบิ่งเขาเจ้าเล่น อายสอนน้ำแต่
อันนั้นมันบ่คอร์ดดนตรี อันนั้นมันคอร์ดเข้าไปกินอยู่หน้าแล้วนะ นี่ F minor และจิ้งไปมาดวงจิตเพลง เล่นสิร้อง
ดัดลิ้นเมื่อกี้ดู ตอแหล ตอแหล <laughs> ดัดเสียงเมื่อกี้โคตรตอแหลเลย เล่นซะ นั่นน่ะ
นิ้วชี้ลงนี้ นิ้วก้อยลงนี้ เฮ็ดได้ไว้นิ้ว ยามชี้ใส่กูมันคือไวแท้นิ้ว
ผู้ใดสิ
บ่มีผู้ใดครับ
กล้าบอกเนาะ
บ่มีผู้ใดครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
กอดบ่หุ้มดอก บ่คือเก่า แต่กี้จะไม่น้อยๆ กอดมันสิก็
จะไปหาคนมากอดข่อยตอนจะได้หุ้ม
ตะกี้มันตัวน้อยเนาะ ตะกี้มันตัวน้อยมันก็กอดหุ้มมันบ่ เดี๋ยวนี้มันเป็นหยังคือกอดบ่หุ้ม
เอาสิไปนั่งสั่นกอดบ่หุ่นมานั่งนี่ ลุกขึ้น
เอาสิสอนคีย์บอร์ดแบบนี้ <laughs> เอาเสื้อเขาเปียงนี่ก็เลย
บ่เป็นไงดิ
มันสิได้เป็นง่ายเขาไปนั่งตักเขาละเร็วฝน
ลุกขึ้น
ฝนลุกขึ้นมึงอยากเป็นน่ะ ขึ้นไป
มันจังสิได้
มันจะสิได้มันจะสิจำคีย์ไง
ลุกขึ้น
เขาสอนสั้นวะ
เออกะสอนสั้นละสุดเที่ยก็เลย
กูเคยสอนลูกศิษย์ลูกหามาแบบนี้
กะสอนแบบนี้ ว่ามันก็สิลื่นเถอะเนาะ
เอาง่ายค่ะ
ลื่นครูบาอาจารย์เถอะเดี๋ยวนี้
เอานั่ง
นั่งทับ
นั่นสิดีกว่า
เอาโอ้ท่านี้ว่าสิเป็นไง
โอ้ยมันบ่เป็นไงดอกอาจารย์
เฮ้ยมันเป็นหยัง
มันใส่กางเกงยีนมัน นั่งยากมันเจ็บ
เออ
ไปนุ่งกระโปรงมา
จะสอนแล้วจะนี่
เออ
เดี๋ยว
เปิดจังหวะตัวเปิดจังหวะขึ้นมึงน่ะ <laughs> เอา เออ
จังหวะอะไรเนี่ย
โอ้คือเป็นทนอฉัน
โอ้ย
โอ้ยมันก็ต้องเต้นใช่จังหวะ
เฮ้ยมันจะลื่นเลย
จิลื่นคู่นะ
น่าคอจะที่สอน
บ่เป็นดอกบ่เป็นดอก คือว่าบ่เป็นดอก
ฮะ บ่เป็น
บ่เป็นดอก
มันเป็นแล้ว กันใส่กระโปรงมาเป็นเลย
ไปใส่โปงไหมล่ะไป มึงอยากเป็นไปใส่โปงแล้วมานั่งแบบเก่า
เพราะฉะนั้นก็นุ่งสิ้นธรรมดาก็ได้
เออ
คือมันก็เป็นคู่ของเขา
มันเป็นครู
ใส่นุ่งสิ้นมากางเกงในบ่ต้องใส่
เออ พี่น้องครับอันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ น้องฝนเพิ่นอยากสิให้สามีเพิ่น สายัณห์ วันรุ่งสอนคีย์บอร์ดให้แต่ว่าท่าบังหันนี่เป็นท่าที่สายัณห์สอน ผู้หญิงเล่นคีย์บอร์ดมาหลายคนเขาก็เป็นเหมือนแล้ว
เป็นมาแล้ว
แต่ไป อีนี่บ่เชื่อมันบ่ทันได้เชื่อปานใด
เป็นแม่เป็นหยังมาแล้ว
มันบ่เชื่อ
ทีนี้บ่เสีย
มันบ่เชื่อก็บ่ต้องสอนมันดอก
มาไหม
บ่ต้องสอนมันถ้าบ่เชื่อบ่ต้องสอนมัน
สอนนี่อื่นก็มีแต่สอนสิ
คันเอาสิ ถ้ามึงสอนบ่เชื่อก็บ่ต้องเรียนดอก เขาบอกไปก็เฮ็ดระเบียงเขาบอกไปนุ่งสิ้นมาบ่ต้องใส่กางเกงใน
นุ่งสิ้นมา
เออ ถ้าสมมาสอน
ตามใจ แม่เจ้ เถิดลา ผู้เลี้ยงเฮามา ปวนอนง
โอ้ย อยากนอน
มันไปใส่หรอ สิไปใส่มันวะนี่
ฮะ
สิไปใส่เสียน
ไปเปลี่ยนมา
ไปเปลี่ยนไป ไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนไป สิเปลี่ยนบ่ตัวนี้
บ่มีแนวเล่นติ
เออ
ฮะ
ก็นี่เด้แนวเล่น
เออ
เอิดแนวเล่น
สิพาไปเล่นมา มา
เออ ไปสอนอยู่ในห้องก็ได้
ไอ้แม่มันเด้
<laughs> คลิปนี้พอเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุคน ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมีครับ พี่น้องเบิ่งช่องสายัณห์ วันรุ่งแล้วก็ฝากเบิ่งช่องของคมเขียวหอยสี แล้วก็ช่องหอยหน้าเดอะซีรีส์นำด้วยพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย